ทำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะน,นำให้ทำตามเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีไม่ควรรับชมและถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้ออ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็อยู่ช่อง Evolution Official อีกแล้วนะคุณผู้ชมนะคลิปนี้ก็มากับทุน 700K นะก็มากันที่เกม speedvp blackjack นะคุณผู้ชมเกมดีเกมเดิมเออก็ไมครับทุน 700K วันนี้ปันขึ้นไม่ขึ้นก็ว่ากันอีกทีแต่คราวนี้ตอนนี้ขอลุยก่อนโอเคห้องนี้ไม่มีคนเล่นเลยอรอโอเคขอเปิดบอบาลไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชมเปิดบบาลไปก่อนเปิดบอวบ,อบอไปก่อน ก็อลองไม้แรกก่อนว่าวันนี้ดวงมันหมานไหมอื 17, มสิบเจ็ดเจอหน้าสิบไม้แรกก็เสียวสลังแล้ววะโอเคเจ้ายี่สิบเตม็มไม้แรกก็เปิดมาไม่สวยเอฟ ไปกันต่อแต่ขอเบาๆไปก่อนขอเบาๆไปก่อนแต่ถ้าเริ่มหัวร้อนขึ้นมาก็ดูกันอีกทีว่าจะเบ็ดที่เท่าไหร่นะผู้ชมนะโอเคแต่แต่ตอนนี้ขอเบ็ดห้าพันไปก่อนนะเบาๆเบาๆโอเคอ่าเบิร์เล็บมัฟบนโซ่สาม จะเชื่อสิบโอเคไปห้องอื่นคนระับหนักแล้วห้องเมื่อกี้หนักแล้วห้องเมื่อกี้นี่ถือว่าหนักแล้วโอเค่ใส่ใค,คู่ไม่ทันไปเฮ้ย ส6แรมโอ้ยยืนกินวันเจียบไหวชิวว่ะไม่นี่ผมว่าเจ้าอย่าหลังสิบพอโอเควันเจี๊ยบสวยๆคืนดุนเง็บหลังจากที่โดนห้องเมื่อกี้ไปนะ ไม่แย mm ่แ hmm. ล mm ้วมาถึงสองไม้แรกผมร้อนเลยเจออะไรอยู่อะเนี mm ้ห hmm. mm ้า hmm. ส hmm ี่สิบสี่แต้มไม่จั้บครับ ททสุรีได้เยียนกินไปโอ้ห oh, ลังหา้าอือหืมโอ้เซนสาสอ้า หกสิบสองแต้มเหลือเชื่อหลังสิบโอ้โหหลังห้าโอ้ยโอเค Democrat, ได้อยู่โอเคสวย โอเคคัมแบ็กอิสเตรียวคัมแบ็กอิสเตรียวโอเควัวหลังแบบดีจ้างจัวแตกคุณผู้ชมน่าจะ้อขึ้นขอนใหม่แล้วตัดขอนละว เบิเลยเอาสุดเลยไหม่นี้เอาสุดเลยหม่นี้เอาสุดยี่สิบแต้มได้อยู่ไม่แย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 ่เบิ้นเขายี่สิบแต้มไม่แย่อยู่ที่ว่าใบหลังจะเป็นยังไงโอเควันเจยบบอกเลยบอกเลยใหายห้องคนระับเพราะว่าห้องเมื่อกี้เปลี่ยนคอนใหม่แล้วนะอ,อืม หือว่าไม่แย่ครับห้องเมื่อกี้เสียดายไพ่มันจะหมดขอนละอันนี้ขอนใหม่ด้วยนะ่ยห้องนี้ห้องนี้ขอนใหม่ด้วยนะทำมันเล่นไปแอบเอื่อยนะห้องนี้20แต้มแต้หมด โอเคห้องนี้ผมขออย่างเชิงไปที่หมื่นหนึ่งก่อนแล้วกันครับ hmm. ใส่ไพ่คู่ไม่ทันเหมือนเดิมทำไมติดใส่ไพ่คู่ไม่ทันไม่เข้าใจโอเคโอเคจิตเต็ม หลังเจ็ดิบผายอา้าห้าไปนูน่นก้ามานี่สวยอืมโยกครับว,วันนี้ขอยโยกบอกเลยห้องไหนไม่เข้าห้องไหนไม่เข้าตาผมโยกเลยนะไม่นั่งนานานะผมบอกกัน ทำไมมีแต่ขอนใหม่่ังนั้นเลยวะมีแต่ห้องขอนใหม่่ันนั้นเลยคุณผู้ชมี่น้ยครับจัดไปหน้าสาม สิบสามแต้มยินกินไป13แต้มยินกินไปไม่ขอเยอะแต้มน้อยแต่ขอท้าชนครับเจ้าหน้าห้าอคิวโอ้อโอโอมพอโอโนี้กอ อย่าพึ่งพูดถึงกำอไรไปก่อนขอไปก่อนตอนนี้กำไรผมแปดหมืนะแต่ก็เริ่มร้อนนิดนิดเริ่มร้อนนิดนมีอารมณ์ตั้งแต่เกมแรกเลยแล้วก็มาห้องห้องที่สองนี่คือยังโอเคอยู่นะห้องสามห้องสี่นี่คือไพ่แย่ ถ้าเลิกตอนนี้คือกำไรผมแปดหมื่นหนึ่งแต่แต่ยังร้อนอยู่คุณผู้ชมยังร้อนอยู่หน้าเอศสวยโอ้โยดูไพ่ดูไพ่มันดิไม่ร้อนอยังไงไหววะม,มามน,มนม่าเอศจุดจะสองต้อแต่งมันไม่กูเลิกนะ แต่งมานี้กูเลิกนะ16แต้ม,ต,มต้องจัวโอเครู้เรื่องก็ตามนั้นคุณผู้ชมนิดหน่อยนิดหน่อยกำไรไป8 000, 1 0 0 0ื่นึงกำไรไป8 000, 1 0 0 0ก็ไม่แย่ครับกำไรนิดหน่อยถือว่าโอเคแต่ประเด็นคือหัวเสียวะ่ะแต่ไว้กิปหน้าแล้วกันคุณผู้ชมกิปหน้าแล้วกันครับถ้ารู้ว่าอารมณ์ร้อนให้พักครับเออ ต้องเตือนตัวเองอยู่ตลอดนะโอเคประมาณนี้คุณผู้ชมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้อยากให้ผมได้ชกเจไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับคลิปนี้เราไปก่อนสวัสดีครับผม